สรุปนะครับการใช้งานเครื่อง OTDR AQ1000 ตัวนี้นะครับ จะเหมาะสมนะครับกับงานประเภทติดตั้งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้ง FTTx นะครับในโอเปอเรเตอร์ต่างๆ ผมนายธานคงเจริญนะครับ ตำแหน่ง Engineer จากบริษัท Test and Measurement นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว product ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่อง OTDR AQ 1000 จากแบรนด์ YOKOGAWA ครับสำหรับเครื่อง OTDR AQ 1000 ตัวนี้นะครับ จะรองรับการใช้งานที่wavelength 1310 และ 1550 นาโนเมตรนะครับ โดยตัวเครื่องภายนอกนะครับ จะมีหน้าจออยู่ที่ 5 นิ้วครับ เป็นระบบ multi touch screen ด้านบนก็จะเป็นตัวพอร์ตการใช้งานต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับที่เอาไว้ชาร์จ พอร์ต USB นะครับ แล้วก็พอร์ต test OTDR ครับ โดยตัวสเปคของตัวเครื่องนะครับ สามารถ test ได้ไกลสุดนะครับ 80 กิโลเมตร ใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ pulse width จะอยู่ในช่วง 3 nanosec ถึง 20 microsec นะครับสำหรับฟังก์ชันของเครื่อง OTDR AQ 1000 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่มาตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น 1 OTDR ครับ 2 Power Meter 3 Light Source 4 VFL ครับ ซึ่งฟังก์ชัน standard นะครับที่มากับตัวเครื่องเลยเนี่ยก็จะมี OTDR Power Meter Light Source ครับ ส่วน VFL หรือว่าแสงสีแดงนะครับ จะเป็นออปชันเพิ่มเติมครับ ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะครับฟังก์ชัน OTDR นะครับ ซึ่งในการทดสอบฟังก์ชัน OTDR นะครับ เราก็ต้องมาเลือกที่ Marker Analysis ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการ setup ค่าพารามิเตอร์นะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยก็ทำการเลือก wavelength ที่จะทำการทดสอบนะครับ ผมจะเลือกที่ 1310 นาโนเมตรนะครับ จากนั้นก็เลือกระยะทางนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยระยะทางกับ pulse width เนี่ยผมจะตั้งเป็น auto นะครับ รวมถึงเวลาด้วย จากนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งค่าพารามิเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดปุ่มทำการทดสอบนะครับ โดยปุ่มการทดสอบเนี่ยก็จะมีทั้ง real time แล้วก็ average นะครับ ผมจะทำการทดสอบแบบ average นะครับ ก็คือ test ครั้งเดียว อย่าง solution ที่ผม test ตอนนี้นะครับ ผม simulate test นะครับ โดยการใช้ dummy load 2ตัวนะครับ ตัวแรก 1 กิโลเมตร ตัวที่ 2 2 กิโลเมตรนะครับ โดยทั้ง 2 ตัวเนี่ยเชื่อมต่อโดย connector SC UPC นะครับ เท่ากับระยะรวมมันก็จะได้ 3 กิโลเมตรนะครับ หลังจากทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะบอกเวลาที่ทดสอบไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ 13 วินาทีนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะบอกผลรวมของ ผลการทดสอบ OTDR นะครับทั้งหมดนะครับที่เรา test ไปก็จะเป็น wavelength นะครับ 1310 ระยะทาง 3 กิโล loss ทั้งหมด 0.9 dB นะครับ Return Loss แล้วก็ dB per กิโลนะครับ ส่วนบนกราฟนะครับที่เครื่องแสดงผลเนี่ย ในกราฟเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ อย่างจุดแรกนะครับก็จะขึ้นตัว S ก็คือจุด start นะครับ จุดที่ 2 จะมีเลข 1 ก็คืออีเวนท์ที่มันเจอเนี่ยก็มี1อีเวนต์นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว E ก็คือ Fiber End นะครับจุดจบ อย่าง ระบบที่ผม test ตัวนี้นะครับ จะเป็น Dummy Load นะครับ 1 กิโล ต่อกับ Dummy Load 2 กิโลนะครับ โดยหัวต่อเนี่ยเป็น connector แบบ SC UPC นะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเราต้องการทำการซูมดูอีเวนต์แต่ละอีเวนต์นะครับ เราสามารถใช้นิ้วนะครับ ขยายเลื่อนซูมได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการทำงานแบบ multi touch screen นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ เราก็จะเห็นอีเวนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะง่ายเวลาเรา mark กราฟนะครับ เพื่อ mark ดูค่า loss ของอีเวนต์แต่ละอีเวนต์นะครับ นอกจากนี้นะครับในการทดสอบหนึ่งครั้งเนี่ยนอกจากเราดูผลแบบกราฟได้แล้วนะครับ เราสามารถดูผลแบบ Event Map หรือว่าเป็นรูปภาพได้ด้วยนะครับ โดยกดที่ไอคอนด้านขวามือจุดนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับหน้า Event Map ด้านล่างเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ เป็นการแสดงผลที่เป็นตัวเลขนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะแสดงผลเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อย่าง S ก็คือจุด start นะครับ 1 ก็คือ Event ที่ 1 มันก็จะโชว์เป็นรูปภาพ type event ต่างๆนะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นรูป connector นะครับ ที่ 1 กิโลนะครับ โดยระหว่างจุด start ถึง 1 กิโลเนี่ย เขาก็จะแสดงระยะทางบอกนะครับ ว่าจากจุดต่อจุดเนี่ยมีระยะทางเท่าไหร่นะครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นระยะทาง 1 กิโลนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นสาย 2 กิโลนะครับ จนถึง Fiber End นะครับที่จุด 3 กิโลนะครับ ก็คือแสดงทั้งค่า loss นะครับของจุดจุดนั้นนะครับ แล้วก็ค่า loss ทั้งหมดนะครับ ก็หลังจากเราทำการทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ จะเขียนตัวเรียกว่า SOR นะครับ ก็คือการบันทึกผลเป็นไฟล์ SOR นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าเราจะทำการบันทึกผลทั้งแบบ SOR หรือว่าแบบรูปภาพ JPEG นะครับ ให้กดออกมาที่เมนูนะครับ แล้วเลือกคำว่า Save นะครับ แล้วเลือก Type ตรงนี้นะครับ ให้เป็น SOR แล้วก็ JPEG แล้วกดปุ่ม Save ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเซฟอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เป็นการเซฟแบบ PDF นะครับ เราสามารถเลือกการตั้งค่าได้นะครับ ว่าให้เซฟทั้ง SOR PDF หรือว่าเป็น PDF อย่างเดียว หรือว่าเป็น SOR นะครับ เท่ากับเครื่องตัวนี้นะครับสามารถบันทึกผลการทดสอบเนี่ยได้ 3 แบบนะครับ ก็คือ 1 SOR 2 PDF 3 เป็นรูปภาพกราฟนะครับ ก็สรุปนะครับการใช้งานเครื่อง OTDR AQ1000 ตัวนี้นะครับ จะเหมาะสมนะครับกับงานประเภทติดตั้งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้ง FTTx นะครับในโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TOT TrueMove 3BB หรือ AIS นะครับ แล้วก็งานติดตั้งประเภทกล้องวงจรปิดเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ในกรณีที่ลูกค้านะครับต้องการนำเครื่องไปทำการ maintenance นะครับ ลูกค้าต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ในระบบที่จะไป maintenance เนี่ย มีแสงหรือ power อยู่ในระบบหรือเปล่านะครับ เพราะตัวเครื่องนะครับไม่ได้รองรับการใช้งานฟังก์ชันในการยิงสวนแสงนะครับครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะมาทดสอบการใช้งาน demo นะครับ ตัวเครื่องก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัท Tele Measurement นะครับ แล้วก็หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ Facebook หรือ YouTube ของบริษัทนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากลูกค้าชอบการรีวิวสินค้า หรือคลิปสอนการใช้งานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ YouTube ของบริษัทด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ขอจบการรีวิวตัวเครื่องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ